เฮ้ย hello what's up เอ้ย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 
ชอบใช้กำลังเหรอมา
เอ้ย เอ้ยมาดิได้
เป็นไรไหมเพื่อน
เรื่องใช้กำลังอ่ะฉันอาจสู้แกไม่ได้แต่ใช้สมองอ่ะไม่แน่เว้ย
มาเจอสมองกัน
เฮ้ยมา
พวกนายทำอะไรกันเนี่ย
ฉันกำลังใช้สมองสู้กันอยู่อ่ะ
มาเล่นกับฉันดีกว่านี่ไฟเย็นไฟเย็นเล็ก ไฟเย็นกลางไฟเย็นยักษ์
เล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
เอาสิเล่นได้เล่นได้มาเล่นกันเล่นอันเล็กก่อนดีกว่าเนาะมาแบ่ง
กินเลยกินเลยกินเลยโอ้โอ้ ว้าวโอ้ยโอ้ย
สนุกจังเลยเว้ย
เฮ้ยทำไมแกเล่นอย่างนี้อ่ะโอ้ยนิสัยไม่ดีเลยอ่ะโยนมาทำไมเนี่ย
ชอบใจฉันงี้อยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยแกชอบใช้ความรุนแรงกันเหรอ
อย่าทะเลาะกันเลยอย่าทะเลาะกันเลยมาเล่นไฟเย็นอันกลางกันดีกว่า
โอเคแกเล่นกันเลย
สวยอ่ะเนี่ย
เฮ้ยแกปาใส่ฉันรอบที่สองแล้วนะ
อะไร
แกชอบใช้กำลังเหรอฮะ
ไม่ทำอะไรเลย
เอาเลยเอาเลยมาดิมาดิ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเรื่องแค่นี้เองทะเลาะอะไรกันเนี่ยนี่เล่นนี่ดีกว่าเล่นนี่ดีกว่านี่ ยักษ์เล่นกันนี่ดีกว่า มา
กินเลยกินเลยกินเลย
โอ้
โอ้ ว้าว
เฮ้ยนี่มัน ความเป็นซามูไรในตัวของฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
ไอ้ล้างแค้นพ่อของข้า
ฉันจะบอกอะไรให้แกนะบรรพบุรุษของฉันน่ะก็เป็นซามูไรเหมือนกัน เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้นเป็นไรอ่ะ โอ้ยตาหลุดเลยอ่ะ เฮ้ยพาไปโรงพยาบาลกันเถอะ ไปไป